สายตาฝ้าฟาง มองอะไรแล้วรู้สึกมัว แก้ได้ด้วยเทคนิคนี้ค่ะ หลายท่านนะคะ เล่นคอมพิวเตอร์ เล่นมือถือ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยปวดหัวปวดเบ้าตา หรือมองอะไรก็รู้สึกมันไม่ชัดสายตาฝ้าฟางวันนี้ค่ะธัญมีเทคนิคดีๆมาฝาก ก็คือเทคนิคการกัวซา ก่อนที่เราจะเริ่มต้นกัวซา เราจำเป็นที่ต้องทำความสะอาดผิวหน้าก่อนนะ ผิวบริเวณรอบดวงตาก็ต้องทำความสะอาดให้สะอาดหมดจดนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็แต้มด้วยตัวน้ำมันมะรุมก็ได้ หรือเป็นตัวคอลลาเจนก็ได้ ทันแต้มคอลลาเจนไป และใช้บล็อกบริเวณตรงช่วงนี้ที่จะเป็น curve เลย วางลงที่เบ้าโครงกระดูกตาให้เอียงแบบ 45 องศา ค่อยๆขึงมาแบบนี้ เน้นบริเวณหัวตา ถ้าลูกค้าเนี่ยมีปัญหานะ ตรงช่วงหัวตาเนี่ยเขาจะติดฝั่งขวากับฝั่งด้านซ้ายเนี่ยปัญหาจะแตกต่างกัน ค่อยๆทำไปนะคะ มือฝั่งด้านซ้ายให้เราดึงตึงไว้และรีด คราวนี้เรามาเน้นบริเวณหัวตาก่อน ดึงตึงทุกครั้งค่อยๆไล่มา และรีด ตาเสร็จแล้วเก็บมาบริเวณช่วงคิ้วด้วย ค่อยๆดึงมาเลยค่ะช่วงคิ้ว คือความดีของกัวซาตัวนี้มันจะเข้าโค้งเก็บรายละเอียดได้หมด ค่อยๆเลาะมา เพียงแค่นี้ค่ะ ทำฝั่งด้านซ้ายแล้วก็ทำฝั่งด้านขวานะคะ เวลาที่เราจะทำเนี่ย เราจะเก็บใบหน้าทีละข้าง แค่นี้ก็สามารถแก้ปัญหาสายตาฝ้าฟางได้แล้วค่ะ ใครอยากรู้เทคนิคดีๆแบบนี้นะคะ การกัวซาไม่ได้แค่แก้ปัญหาเรื่องสายตาฝ้าฟางอย่างเดียว ยังทำให้ผิวหน้าอ่อนเยาว์ ยกกระชับ ริ้วรอยลดเลือนได้ด้วย ใครอยากที่จะเรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคดีๆแบบนี้ ต้องมาเข้าอบรมที่ธัญญานีของเราเลยค่ะ เรานะคะ อบรมกันทั้งหมด 2 วันเต็มๆ ไม่มีประสบการณ์ก็สามารถทำได้ที่นี่อบรมแบบประกบตัวจับมือกันทำไม่เป็นไม่ปล่อย อยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกค่ะ แต่อยากเรียนจังเลย เรามีคอร์สสอนทางออนไลน์นะคะ ท่านไหนสนใจรีบสมัครด่วนแล้วมาเจอกันที่ธัญญานีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ